ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับวันนี้อย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนชมกันเพลินๆนะครับผมจะพามาชมพื้นที่เกริ่นก่อนเดี๋ยวไม่มีใครดูผมติดถนนลาดยางนะแปลงเนี้ย ติดถนนลาดยางอ่ะนะ250 เมตร ไปทางนู้นเลยนะ250 เมตรน้ำไฟพุบพับนะครับยกแปลงอยู่แค่ 4.75 ล้าน ติดถนนอย่างนี้นะ บ้านคนมีเยอะแยะนะครับ เนี่ยวัดโรงเรียนอยู่แถวนี้นี่เองนะครับอันนี้เกริ่นให้ฟังก่อนนะเกริ่นให้ฟังก่อนเนี่ยเห็นไหมฮะ มีวัดด้วยนะครับแต่ผมมารีวิววันที่15 พฤษภาคมช่วงประมาณบ่าย 2ไม่มีใครขับรถออกมาแน่นะครับแวะดูดินก่อนแวะดูดิน ดินร่วนเลยครับอันนี้เขาปลูกต้นไม้ปลูกมันสำปะหลังปลูกป่าปลูกอะไรกันนะเนี่ยเห็นไหม หน้า15เนี่ยฝนยังไม่ตกนะเนี่ยบรรยากาศยังเป็นอย่างเงี้ยนะครับต้นใหญ่ๆนี่เขียวเลยอะฮะต้นหญ้านี่ก็แห้งบ้างธรรมดาเพราะมันยังไม่เข้าสู่ฤดูฝนเต็มที่นะครับ แปลงนี้คุดแดงนะโฉนดคุดแดงด้วยคุดแดงนะครับ ยาวเนี่ยเดี๋ยวก่อนพาเดินดูเล่าให้ฟังก่อนยาวเนี่ย250 เมตรนะครับแล้วก็ลึกเข้าไปเนี่ยประมาณ160 เมตรด้านหลังก็250 เมตรเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับข้อดีของแปลงนี้คือติดถนนนะครับยาวขนาดนี้เลยนะครับและราคาพอจับต้องได้เลยนะครับ ข้อเสียคือตรงปลายนั้นถนนมันชำรุดหน่อยนึง โอเคนี่คือข้อมูลโดยคร่าวๆ เราไปยืนในที่เรานะครับหันหน้าออกถนนคือตะวันออกเฉียงใต้นะ ยืนในที่เรานะครับเนี่ยสมมติเรายืนในที่เราละ หันออกถนน ปื๊ดเนี่ยคือออกเฉียงใต้นะครับห่างจากกรุงเทพผมจุดอ้างอิงของผมคือเซ็นทรัลเวสเกตนะฮะประมาณ130กิโลประมาณ130กิโลนะครับรถประมาณชั่วโมง45นาทีกว่าๆต้นมะขามต้นใหญ่นี่อยู่ในที่เรานะครับคลาสสิกมากนะครับหลายร้อยปี ที่เรามันจะเข้ามาตรงนี้หน่อยนึงนะ ที่บ้านนอกเขาเว้นเยอะเอาง่ายๆอ่ะเนี่ยเขาเว้นเยอะนะครับแต่เดี๋ยวต้องจบด้วยรางวัดนะเดี๋ยวต้องจบด้วยรางวัด อันนี้คือหลักเขตนะครับ นี่คือข้อมูลนะครับแล้วมันก็จะตรงเข้าไป อีกประมาณสัก160 เมตรนะเข้าไปด้านนี้นะครับที่ถมดินไม่เกี่ยว อ่ะไปเดี๋ยวเราไปเดินดูกัน เดินไปเรื่อยๆกัน โอ้ร้อนมากครับวันนี้ อากาศสุดๆนะครับ จุดเริ่มต้นเดี๋ยวผมเดินวนกลับมาใหม่นะเริ่มจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมหมุนตัวนิดนึงนะครับ หมุนตัวหน่อย ที่เกี่ยวที่ถมดินไม่เกี่ยวกับเรานะเป็นหมู่บ้านนะครับ เริ่มจากที่ถมดินนะเวลามองมาจะได้ไม่งง อ่ะไปผมเดินกลางถนนเลยแล้วเดินตรงไปตรงนี้กันนะครับ เนี่ยต่ำกว่าถนนที่แปลงนี้ก็ประมาณหัวเข่า เอาตีไว้ไม่ถึงเมตรแล้วกันหัวเข่าเนี่ยนะโล่งๆเนี่ยนะครับ เนี่ย หมดนี้เลย มันมีต้นไม้อยู่ข้างทางนะมาขึ้นรกนิดนึงนะครับ ต้องตัดออก แถวนี้อินเทอร์เน็ตมีหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมดูเหมือนจะมีนะดูจากสายข้างบนไม่แน่ใจ เนี่ย นะครับมันก็เลาะไป เดี๋ยวผมเดินมุมถนนก่อน เนี่ยที่เห็นเนี่ยในเฟรมเราเนี่ยนะฮะ250 คูณ 160คร่าวๆ26 ไร่ครึ่งนะครับโฉนดคุดแดง 4.75 นะครับผมต้องพูดย้ำด้วยเดี๋ยวผมก็ลืมไม่พูดเดี๋ยวผมก็ลืม อ่ะตรงมาเรื่อยๆเลย อันนี้ที่ข้างเคียงอ่ะนะ ผมลืมบอกไปอยู่ที่อำเภอเลาขวัญนะครับ อำเภอเลาขวัญ บ้านหนองสโหนนะครับ เลาขวัญกาญจนบุรีติดสุพรรณเลยนะถึงจะอยู่เลาขวัญกาญจนบุรีก็จริงแต่ติดสุพรรณนะฮะติดสุพรรณเลยนะครับ มาไม่ยาก เห็นไหมที่ผมบอกว่ามันมีต้นนี้พวกนี้ขึ้นมาด้วย นะครับ เนี่ยแบงนี้แหละมีบ่อน้ำด้วยนะ มันต่ำกว่าถนนก็ประมาณไม่เท่าไหร่หรอกครับ เอาพื้นที่เอาข้อดีเป็นหลักบางคนบอกโอ้โหต่ำกว่าถนนตั้งเมตรหนึ่ง เอาไหมล่ะถ้าเท่าถนนเราไล่ละล้านเอาไหมล่ะ หมดเนี่ย26 ไร่ครึ่ง 4.75 ล้านเอง นะครับไร่เท่าไหร่ไม่แน่ใจลองไปกดเครื่องคิดเลขก็แล้วกันนะครับอันนี้เป็นพุทรานะครับพุทราข้างทาง เนี่ย ติดยาวอ่ะดินเขาก็เหมือนดินเราอันนี้ดินเขาพรวนนะเขาพรวนดินพรวนดินจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะ อยู่ชุมชนนะครับ ข้อดีมีข้อเสียมีไฟฟ้ามีแน่นอนประปามีแน่นอน นะครับหน้ากว้างแน่นอนนั้นคือข้อดีนะครับข้อเสียก็คือมีถนนชำรุดอยู่นิดนึง ตรงไปเนี่ยนะ เดี๋ยวนิดเดียวมันจะเลี้ยวขึ้นถนน ลาดยางอีกเส้นหนึ่งนะครับไม่กี่ร้อยเมตรเสร็จแล้วเลี้ยวขวาตรงไปอีกประมาณสัก 7-8 กิโลก็จะขึ้นเส้น333เส้น33ที่มาจากนครปฐมอ่ะตรงดิ่งมานั่นแหละนะครับจาก321ไมล์ไลแมนอ่ะมันมาต่อ333ที่อำเภออู่ทองนั่นแหละนี่คือข้อมูล แปลงนี้นะเดี๋ยวถ้าตัดหญ้าออกตรงเนี้ยโอ้แจ่มเลยสวยเลยนะครับ อดีตก็ปลูกอ้อยครับ อดีตปลูกอ้อย อ่ะเนี่ย นี่คือข้อมูล อ่ะเดินกันไป ดินจริงๆเนี่ยพอพรวนแล้วปุ๊บนะไถแล้วนะมันจะดูสูงเพราะดินมันจะฟู มันจะดูฟูพอมาดูด้านเรามันจะดูเรียบๆดูต่ำๆกว่าเพราะว่ามันยังไม่ได้ไถมันเรียบโดนน้ำฝนเรียบอะไรอย่างงี้ไง หลักการง่ายๆครับ นี่ยังไม่จบที่เราเลยนะ ยังไม่จบครับ มองไกลๆไปนู่นที่ถมดินเห็นไหม นู่นนะครับ ตรงไปที่เข้าหมู่บ้านนะ ถนนมันเป็นตัวยูมันไปอ้อมออกได้อ้อมปื๊ดอย่างเงี้ยนะดูมือผมนะ อ้อมไป แล้วมันก็มาจบกับเส้นเนี่ยเส้นหลักตรงเนี้ย ชนกันครับ เห็นไหมมันรกป่านะครับ โอ้ป่าหญ้าตัดแค่ครึ่งวันก็เสร็จแล้ว 2,000 1,000 2,000 จ้างเขาก็หมดแล้วนะครับอย่าไปเอาป่าหญ้ามาลกนะจาก4 ล้านเหลือล้านหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาครับผมเจออย่างนี้บ่อยมากครับ เราเอาภาพโดยรวมดีกว่าครับ เรื่องการลดราคามันเป็นเรื่องปกตินะฮะแต่บางคนที่ผมเจอส่วนใหญ่คือไปทะลุทะลวงถล่มทลายให้มันเละเทะ ปนปี้อะไรเข้าไว้เพื่อให้ได้ประโยชน์จากการต่อรองอะไรเงี้ยมันต้องดูเรื่องครับ บางคนเขายินดีขายในราคานี้เพราะเขาที่เขามีตำหนิอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายอย่างนะครับ รบกวนชมที่ก่อนต่อดีกว่าครับตามมารยาทสากลทั่วไปนะครับเพราะที่ดิน เอาง่ายๆผมพูดเสมอช่วงหลังอ่ะเคยเข้าไปในห้างไหมล่ะ เขาให้ต่อราคาไหมล่ะเขาติดป้ายเท่าไหร่ก็เท่านั้นอ่ะทำไมไม่ไปต่อเขาล่ะครับแต่ทำไมไปตลาดสดนี่ต่อจังเลยอ่ะ มาตรฐานมันอยู่ตรงไหนล่ะครับหรือมองว่าในห้างมันคือของฝรั่งหรือยังไงถึงต่อรองไม่ได้ไอ้ตลาดสดมันคือของคนไทยนะครับต้องต่อหรือยังไงมันบรรทัดฐานตรงไหนล่ะครับ ก็ที่ดินก็เหมือนกันนะฮะมันต้องมาชมก่อนตามหลักทั่วไปนะครับชอบไม่ชอบ บางคนตั้งเขาขาย10 บาทนะครับเขากะลด9 บาทไปต่อจนให้เขาแบบไม่มาดูที่นะไปต่อเขาได้7 บาทอ่ะเขายอมให้เพราะเขาร้อนเงินเจ้าของสุดท้ายก็ไม่มาเอาละ เชิดหน้าสบายใจเลยคนต่อเพราะอะไรสะใจได้ต่อได้แล้วแล้วก็หาย นำศีรษะหายไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมถึงอยากนะฮะว่าชมที่กันก่อนดีกว่าก่อนต่อรองนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับมาชมได้นะครับชมบอยเศรษฐีนาคราชอย่างที่ผมพูดตลอดนะฮะชมปีนี้อีก 3-4 ปีค่อยค่อยซื้อก็ได้เอาจนท่านเชื่อใจ แปลงเนี้ยนะ ใครมั่นใจเชื่อใจ15 วันมัดจำ 20,000 ได้เลย จะไม่มาชมก็ได้นะ 20,000 อ่ะ20,000นะครับมัดจำเลย15 วันแล้วมาโอนแต่ต้องรังวัดก่อนนะเดี๋ยวรังวัดให้แล้ววันที่ไปโอนที่สำนักงานที่ดินเดี๋ยวผมคืนให้ 20,000 นะครับแล้วท่านยังไม่ต้องจ่ายนะไอ้475เนี่ย4,750,000อะไรยังไม่ต้องจ่ายนะจนกว่าชื่อโฉนดจะเป็นหลังของท่านผมการันตีด้วยอย่างนี้เลยอ่ะ นี่ยังไม่จบนะครับ250 เมตรอ่ะอ้าวดูดิ มันไกลแค่ไหนแล้วครับ ข้อดีคือนะ มันยาว เดี๋ยวให้ดูข้อเสีย นี่ก็ยังไม่จบอีกนะครับ ไปเรื่อยๆเนี่ยยังผืนนี้ยังอยู่นะครับเนี่ยที่ท่านบอกนะเอาไอ้ตรงนี้ออกนะโอ้โห แบ่งล็อกขายนี่สบายเลยครับใครเอาไปแบ่งล็อกขายไปแบ่งพี่แบ่งน้องก็ได้สบายครับหารกันหลายคนก็ได้อันนี้โฉนดเดียวนะครับโฉนดเดียว ซื้อที่วันนั้นเอาโฉนดกลับวันนั้นเลยไม่ต้องรอครับ เห็นมอไซค์วิ่งมาไหมตรงเนี้ยประมาณสัก400 เมตรนะถนนมันชำรุดหมดเขตที่เราอะ ถนนมันชำรุดนะครับนี่คือข้อเสียที่ผมมอง เนี่ยยังไม่จบนะ จบตรงนี้ตรงคันเนี่ยไอ้ที่ป่านี่ไม่ใช่ของเรานะไอ้ที่ป่าไม่ใช่นะครับ ไอ้ที่โล่งๆของเราหมดผมให้ดูจุดเขตก่อน เนี่ย เห็นไหมมันชำรุดนิดเดียวเดี๋ยวมาดูในร่มกัน นี่ยังไม่สุดเขตเราอีกนะครับ สุดเขตเราอยู่ตรงนี้ นี่สุดเขตเราอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงคันที่นี่ เนี่ย เดี๋ยวผมหาในแบบก่อน จะมีรถวิ่งสักคันไหม เสาไฟกี่ต้นเนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวนับให้ก็ได้ ถึงจะถึงถนนใหญ่1 2 3 4 5 ต้นครับ5 ต้น5 ช่วงเสาไฟอะครับ เนี่ย ซูมดิต้องซูม ไม่ซูมไม่เคลียร์ครับ เห็นไหมเห็นถนนลาดยางไหม400 เมตรประมาณนะเนี่ยครับ ข้อเสียข้อเดียว พอจากนี้ไปปุ๊บ โอ้ผมเดินเส้นตรงนี้ผมใช้เวลา9 นาทีอะ250 เมตรกว่าที่เราละ ไปดูขอบเขตกัน ที่เราเนี่ย เหมือนได้ที่งอกนะคำว่าที่งอกหมายความว่าที่หลวงเนี่ยโอ้โหเว้นไว้เราให้เราเพียบอะครับ เกือบ เดี๋ยวหันหลังก่อนเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน หลักมันอยู่นี่ คือถ้าเป็นสี่เลนก็ไม่เดือดร้อนเราอะบางที่นี่เขตเราติดถนนเลยขยายมากินที่เราเนี่ยประมาณ616 12 เมตรอะครับ2เหล็กเส้นอะเส้นหนึ่งมันยาว6 เมตรใช่ไหมเหล็กเส้นเนี่ย เนี่ยรถมาแล้วรถมาแล้ว เห็นไหม นี่ต้องอย่างนี้ เนี่ยครับ ได้เหมือนที่ได้ฟรีหลายไร่อะครับ แล้วมันก็มีร่องน้ำมา เนี่ยร่องน้ำอย่างเงี้ยอยู่ข้างๆที่เราอยู่ในที่เรานะ นี่คือขอบเขตของแปลงนี้นะครับ เนี่ยเราจะมีเสาประคองไปตลอดแปลงง่ายๆเลยที่เป็นป่าไม่ใช่ของเราไอ้ที่โล่งของเรานะครับเรามีร่องน้ำด้านข้างด้วย น้ำคือน้ำฝนนะฮะส่วนใหญ่เป็นน้ำฝน เห็นไหมเนี่ยโล่งทั้งหมดของเราผมซูมนะ เห็นต้นมะขามใหญ่ที่ผมพูดตอนแรกป่ะกล้องผมซูมได้ดีด้วย เห็นหลังคาวัดเดสีเหลืองๆเห็นรถผมจอดนั่นแหละขอบที่ ไกลนะครับจากนี้250 เมตร อ่ะลองเดินมุมนี้ดูนะครับปกติไม่ได้เดินมุมนี้นะผมเดินข้างใน เนี่ยเดินไปเรื่อยๆ มีบ่อน้ำอยู่ลูกหนึ่งนะครับ มาทำการเกษตรได้มาปลูกป่าได้ เดี๋ยวเข้าไปในร่มก่อนไปในร่มแล้วเดี๋ยวผมจะลองกดเครื่องคิดเลขดูซิว่าตกเฉลี่ยไร่เท่าไหร่เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้กดนะครับ ผมจำเป็นไร่ผมจำเป็นแปลงผมไม่ได้จำเป็นไร่ เขตนี้คือขอบเขตของเรานะที่ผมเดินอยู่นี้คือที่เรานะครับ อ่ะเนี่ย มันไม่ได้ต่ำนะครับ ดูดีๆนะครับมันไม่ได้ต่ำกว่าถนนมากไอ้ป่าหญ้านะถ้าเอาออกก็โล่งเลยแต่บังเอิญที่ผมยืนเนี่ยมันเป็นคันสูงเดี๋ยวจะไปตำหนิอีกว่าที่มันเตี้ยมันต่ำกว่าถนนไม่เยอะครับ อ่ะมาถึงตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมดูแป๊บเดียว ผมกดเครื่องเลขแป๊บเดียวนะฮะ ผมเอา475 4,750,000นะครับตั้ง หาร 26.5 ไร่ละ170,000กว่าๆครับเฉลี่ยนะไร่ละ170,000กว่าๆนะครับ อ่ะไปเรายังเดินไปอยู่ยังไม่จบครับ หมดเลยนะครับ น้ำเนี่ยมันน้ำฝนนะฮะมันไม่ใช่น้ำคลองน้ำหนองน้ำอะไรทั้งนั้นแหละครับน้ำฝนทั้งนั้นแหละครับฝนตกมันดูหน่อยนึงเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าใจว่าเป็นคลองนะครับ ไป เดินไม่ต่อยังไม่จบครับ ต้นไม้ใหญ่เนี่ยถามว่าได้ไหมผมตอบไม่ได้แล้วครับจนกว่าจะรางวัดนะครับแล้วขึงเส้นตรง เดี๋ยวแป๊บเดียว เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับผมขออนุญาต ดูข้อมูลผมแป๊บนึง เข้าไปอีกหน่อยยังไม่ถึงครับมองไม่เห็น ยังไม่จบครับ ประมาณ160เมตรนะครับเดี๋ยว พอสมควรนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ลงไปเดินข้างล่างอันนี้มันเป็นคันมันเดินยากเดี๋ยวลงไปเดินในที่เราแต่ผมก็ต้องสไลเดอร์ลงไปตรงนี้นิดนึงนะครับ รอดไหมเนี่ยผม หกล้มกิ้งก็อย่าว่ากันนะครับ อ่ะโอเค ลงมาสู่สภาวะที่ปกติอันนี้มันเป็นที่คัน ยังไม่จบนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยที่เรายันไปต่อเรื่อยๆ หมดนี่เลยนะฮะผมใช้5นิ้วเลยกันหมดเลยนะครับ ผมถึงบอกไงว่าไอ้ที่ริมถนนเนี่ยถ้าก็ตัดป่าออกนะโอ้โห มูลค่ามหาศาลครับ ราคาจะเปลี่ยนไง เปลี่ยนด้วยมุมมองคนไงแต่มูลค่ามันเท่าเดิมครับ เคยได้ยินไหมที่เขาบอกแบงค์พันตกข้างถนนน่ะแบงค์พันต่อให้ยับยุยี่เปิดขี้คงขี้คนเท่าไหร่มูลค่ามันก็เท่าเดิมก็คือ 1,000 บาท ที่อ่ะจะเป็นยังไงมันจะมีฝนตกมันจะมีหญ้าขึ้นยังไงมูลค่ามันก็เท่าเดิมครับอยู่ที่เราไปตีค่ามันนะครับ จริงๆอันนี้เรื่องจริงๆ ข้างหลังนี่ส่วนใหญ่เนี่ย อดีตเขาปลูกมันกันมันสำปะหลังนะ ไปยังไม่จบ นู่นแล้วครับข้างหลังนู่นแล้วครับอะไรมันจะจบง่ายขนาดนั้น160 เมตรอ่ะ นี่ผมเดินแค่2เส้นนึงผมก็จะอ้วกละ เห็นไหมฮะมันจะมี หลักตลอดนะครับ เป็นทางเลือกแล้วกัน เป็นทางเลือกให้กับหลายๆท่านนะครับประกอบการพิจารณาลงได้ไม่เยอะครับราคาแทบไม่ได้ลงเลยอ่ะนะครับ 4.75 นี่คือเฉลี่ยไร่หนึ่ง 170,000 แล้วกันนะครับประมาณนี้ พักแป๊บหนึ่ง เนี่ย แล้วก็ตีโอบไปมันดูง่ายแล้วครับข้างหน้า250 เมตรนะครับลึกไปประมาณ 150-160 เมตรนะครับหันหน้าออกคือออกเฉียงใต้แค่นั้นเอง นะครับห่างจากกรุงเทพประมาณ100เท่าไหร่เนี่ย130นะครับ อยู่เลาขวัญกาญจนบุรีแต่อยู่ติดสุพรรณนะผมพยายามจะเน้นนะครับเป็นอำเภอที่ติดสุพรรณเลยนะครับ ติดอำเภออู่ทองสุพรรณน่ะติดอำเภอดอนเจดีย์สุพรรณน่ะ นี่ยังไม่จบครับ เนี่ยให้ดูก่อน ดูตรงนี้มันเหมือนไม่มีคุณค่าท่านต้องดูตอนแรกที่ผมรีวิวคือถนนนะถนนจะมองจะๆเลยอะ ตามนั้นครับ เป็นทางเลือกนะ ดูแปลงนี้เราอย่าลืมไปเปรียบเทียบแปลงอื่นนะครับ กับอีกหลายๆเจ้าก็ได้นะผมกล้าพูดอย่างเงี้ยกับหลายๆเจ้านะครับเพื่อให้ท่านได้เป็นประโยชน์กับตัวท่านไม่ใช่เป็นประโยชน์กับตัวผมมีใครก็ขายของแบบผมล่ะ ยุแยงให้ไปดูที่อื่นให้เรียบร้อยก่อนถ้าไม่ชอบค่อยมาหาผมนะครับ มีแต่เขาเชียร์ว่ามาซื้อฉันสิฉันดีฉันถูกฉันเจ๋งฉันของอะไรสารพัดแต่ผมไม่เอานะครับ ใจเขาใจเราครับผมจะซื้อของแล้วโดนคนอื่นบังคับหรือมัดมือชกนี้ผมไม่ชอบครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ทำอย่างนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นเอาที่ท่านสบายใจ อ่ะเนี่ยครับ ไม่สบายใจอย่าซื้อครับเอาที่สบายใจที่สุดซื้อความสุขครับซื้อทรัพย์สินให้ลูกให้หลานให้ครอบครัวอย่าไปซื้อความทุกข์เข้าบ้านครับ จะซื้อที่นี่คุยกันเยอะๆนะครับ นี่ก็ยังไม่จบ <laughs> จบข้างหลังนึงครับอ่ะเนี่ยครับ ต้องเชื่อรังวัดนะอย่าเชื่อผมนะ อาจจะมีการ ขยับหลักอะไรบ้างก็ต้องดูรังวัดนะครับแต่มันไม่มากหรอกที่ยังไงมันก็ครบ ยังไงมันก็ครบครับเพราะมันรังวัดมาแล้วแต่ตอนที่รังวัดเนี่ยเราไม่ได้อยู่ด้วยไม่ใช่หรือนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตรวจสอบกันใหม่ครับ เนี่ยถึงหลักสุดท้ายเนี่ย อันนี้เป็นเล้าเป็ดเล้าไก่เล้าหมูไม่มีกลิ่นหรอกครับอันไหนมีไม่ต้องกลัวหรอกครับผมจะรีบบอกนะครับ มาถึงตรงนี้ ที่งอกอะผมมองอะนะ250 เมตรความยาวใช่ไหม ลึกเข้ามา10 กว่าเมตรใช่ไหมเท่าไหร่ละโอ้โห หลายไร่ครับได้ที่ฟรีหลายไร่ ถึงตรงนี้ครับ เนี่ยถึงหลักอันเนี้ย ผมม้วน ถ้าออกไปก็ประมาณ170 กว่านะเนี่ย นี่คือความลึก ตรงดิ่งนะครับ อันนี้คือแนวเส้นหลังตรงดิ่ง นะครับสองแนวสองเส้น ผมคงไม่เดินไปนิดนึงอะ <laughs> มันไกลครับ ก็ไม่มีอะไรมันก็จะโล่งหมดนะครับวันนี้ให้ดูอยู่2เส้นนะครับตรงไปก็เหมือนกันละฮะตรงดิ่งไปตรงนู้นเลยนะฮะดู2เส้นนี้ก็ ค่อนข้างจุกแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูผมจะพาไปดูระดับถนนนะครับ ออกไปมันก็ตรงไปที่บ้านเขาอะนะฮะเลาะไปทางนู้นนะครับ มันดูง่ายๆ ผมโดนเฉียงเลยเหมือนสนามฟุตบอลน่ะ กรรมการเวลาเขาวิ่งเขาจะวิ่งเฉียงใช่ไหมกรรมการฟุตบอลเขาไม่วิ่งตามลูกฟุตบอลหรอกตายดิอย่างนั้นนะฮะจุก เดินเฉียงใช่ไหมผมเคยเรียนตอนประถมเคยเรียนฟุตบอลมา พอรู้อยู่บ้างนิดๆหน่อยๆอดีตปลูกอ้อยบอกไปแล้วนะครับ หลักเขตเขามีชัดเจนครับ ไปเดินเฉียงเลย เดินเฉียงนี่ได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาครับ ดินเป็นดินร่วนปนทรายนะ แต่ร่องน้ำมันไม่มีนะครับแถวนี้ไม่มีหนองคลองบึงอะไรต่างๆนะครับน้ำที่ใช้รดพืชพันธุ์ก็มาจากการขุดบ่อมาจากน้ำประปามาจากน้ำบาดาลนะครับ ขุดบ่อเองอะไรเองแต่ถ้าไปดูในบ่อน้ำไม่มีหรอกเพราะฝนมันยังไม่ตกนะครับปี62นี่น้ำแทบไม่มีเลยอะครับ น้ำน้อยมาก ผมเฉียงไปนู่นเลยนะ เฉียงไปต้นมะขามใหญ่เลย เหมือนกันอันนี้ปีกหนึ่งอันนี้ปีกหนึ่งนะครับ ดูที่อย่างเงี้ย ข้อดีคือมันจะโล่งข้อเสียคือมันจะดูแล้งๆเพราะอะไรเขายังไม่ได้ปลูกอ้อยโหแต่ถ้าเขาปลูกอ้อยนี่ภาพลวงตาเลยนะเขียวขจีสวยเลยแต่มองไม่รู้เรื่องหรอกครับ แต่สุดท้ายจะปลูกอ้อยหรือไม่ปลูกอ้อยมันก็ผืนดินผืนเดิมไม่ใช่เหรอครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นี่เขากำลังทำ น่าจะเตรียมปลูกมันสำปะหลังอยู่นะฮะ เฉียงง่ายสุดครับ เห็นไหมป่ามาลกนะครับข้างหน้าที่ติดถนนน่ะ ปลูกบ้านได้นะแปลงนี้มาถมดินขุดบ่อไม่ต้องซื้อดินหรอกขุดบ่อเสร็จปุ๊บ เอาดินในบ่อไปถมปลูกบ้านนะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้ถามว่ามันเยอะไหมมันก็เยอะนะครับแต่ด้วยราคาครับ ด้วยราคานะครับ ทำได้หลายอย่าง โอ้ถ้า250 เมตรเนี่ยถ้ามีสัก5ครอบครัวเนาะครอบครัวละ100ครอบครัวละ50 เมตรได้ทั้ง5ครอบครัว แต่มันก็จะยาวๆนิดนึงนะฮะ แต่โชคดีที่แปลงนี้มันไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวหน้ากว้างมันเยอะ นะ เขาก็ปลูกอะไรกันนะแล้วมันก็จะวิ่งไปถึงตรงนู้นนะครับ ซื้อที่ต้องดูเพื่อนบ้านด้วยนะบางที เหมือนอยู่ดีๆเราไปสร้างศัตรูเงี้ยบางทีมันลำบากเพราะฉะนั้นต้องดูเพื่อนบ้านให้ดีนะครับ นี่ผมพยายามจะพาไปเดินดูบ่อนะ เอาต่ำกว่าถนนก็ตีไว้โดยเฉลี่ยก็ไม่ถึงเมตรหรอกครับผมไม่ถึงหรอก นะครับ มันมีโคกมีเนินอะไรก็ว่ากันไปนะ ปกติอ่ะบางที่ 3-4 เมตรเลยนะเป็นเหวลงไปเลยนะซื้อที่ต่ำกว่าถนนนะครับ หมุนตัวซะหน่อย เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเอาปะล่ะหมดเนี่ย 4.75 ล้านอ่ะ อย่างเงี้ยนะครับ หลายคนบอกเอ้ยทำไมมันไม่เป็น4เลนแล้วราคานี้อะไรต่างๆมันไม่มีนะครับบางทีเราต้องอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงนะครับผมเจอบ่อยนะครับไม่ได้อะไรหรอกนะฮะบางทีต้องการไร่ละแสนอยู่ติด4เลนมีบ้านพร้อมต้องการไร่เดียว บ้านไร่เดียวติด4เลนบ้านพร้อม ขอซื้อในราคา100,000หาให้ไม่ได้ครับ ตอบตรงๆเลยครับ ตอบตรงๆเลยคุดแดงด้วยนะต้องขออย่างนั้นมันไม่มีครับเราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงครับ เหมือนกันนะครับแปลงนี้ลงไปอยู่ติดถนนที่รถมันวิ่งขวักไขว่ดิมันจะได้ไหมล่ะไร่ละแสนกว่าบาท มันก็หลายแสนหลายล้านอ่ะ ลอง search ดูแล้วกันนะจุดนัดพบแปลงนี้คือปั๊มปตท.นะครับอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีถามว่าทำไมไปนัดตรงนั้นมันนัดตรงนั้นไม่สุพรรณนะฮะแต่ที่เราอยู่กาญแต่มันอยู่ติดกัน ที่มันอยู่ติดกัน ที่มันไม่ห่างกันมากครับ ไปดูบ่อหน่อยน้ำไม่มีหรอก ปิ่มๆตินๆอยู่หน่อยเดียวครับ แห้งไปหมดแล้วมั้งเมื่อคืนวันก่อนฝนตกหน่อยนึง เนี่ย อันนั้นก็ทางถนนนะ เอาเนี่ย บ่อนี้ประมาณสักไร่กว่าๆมันจะมีได้ไง เพราะว่าฝนมันไม่ตก เนี่ยครับ แป๊บนึงนะฮะ อ่ะเนี่ยครับ ไร่กว่าๆฝนตกก็ตือดูระดับคาบเอาก็เกือบมิดเหมือนกันนะครับ ปีที่แล้วฝนมันไม่ตกเลยแถวนี้นะ ไปลองเดินอ้อมดูเนี่ยมันก็เป็นป่าอย่างเงี้ย ต้นไผ่นี้อยู่ในเขตเรานะ เนี่ยข้างหลังก็มาเรื่อยๆ ที่เราที่ตอนแรกที่ผมเริ่มจำได้ไหมฮะว่ามันติดที่ถมดินนะครับ สนใจก็098ลืมบอกเบอร์อีกแล้ว0983875209นะครับ0983875209 อันนี้มัน ร่องน้ำสำหรับฝนตกไงฝนตกปุ๊บ ก็ไหลลงบ่อเลยนะครับ อ่ะไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อ ขออนุญาตวิ่งนิดนึงครับ อันนี้ก็ยังอยู่ในเขตเรา เนี่ยยังอยู่ในเขตเราหมดเลย เนี่ยดูสภาพดิบๆนี่ถนนก็เขตเรา ของเราจะเลาะบ้านนี้ไม่ใช่เขตเรานะครับ บ้านนี้เราจะเลาะบ้านไปเลย เลาะบ้านไป เราก็ไปตรงหลังเลยเขตจุดนู้น อ่ะมาเรื่อยๆ อันนี้ศาลอยู่ในเขตเรานะครับ ถนนอยู่ในเขตเรานะครับ เห็นไหมมันก็ไม่ได้ต่ำกว่าถนนอะไรมากมายนักหนาแล้วครับ แต่ผมต้องพูดไงไม่พูดเดี๋ยวก็เป็นประเด็นอีกนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเดินขึ้นถนนเลย แต่จะขึ้นทางต้นมะขามนะ จะได้ชี้ให้ได้เห็น เนี่ยดินของเราก็เป็นดินอย่างเงี้ย อ่ะโอเคพูดกันไปก่อนทิ้งท้ายเหนื่อยครับ ทวนใหม่ติดถนนเนี่ย250 เมตรนะฮะลึกประมาณ 150-160 เมตรนะครับ26 ไร่ครึ่งโฉนดคุดแดงนะ 4.75 ล้านนะครับหันหน้าออกคือออกเฉียงใต้นะครับห่างจากสุพรรณประมาณสัก30 กิโลนะครับ แต่อยู่ในเขตเลาขวัญนะกาญจนบุรีนะครับแล้วก็กรุงเทพประมาณ130 กิโล นัดเจอแปลงนี้นัดล่วงหน้า1วันนะฮะปั๊มปตท.สระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์สุพรรณบุรีใครไม่มาดูเชื่อใจกลัวไม่ทันคนอื่นจะมาจำเลยก็ได้นะครับ แล้วก็มาดูแล้วแต่ท่าน แล้วแต่ท่านครับ อันนี้ก็ถมแปลงที่ก็ถมนี่3 ไร่เขาไม่ได้ขายแล้วครับ3 ไร่ เนี่ยตรงนี้ก็ตรงเข้าไป ตรงดิ่งเลาะไปเลย เนี่ยเห็นไหม เขาปักธงไว้เนี่ยตรงดิ่งไปเลย นะครับแล้วตรงนี้ก็หมดเลย อันนี้ก็ขึ้น ถนนนะครับ อ่ะโอเค เราลองเดินไปตรงนี้กันหน่อย อีกสักรอบเห็นไหมนอกรอบละ บ้านเรือนคนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะมีความสุขเยอะๆนะครับดูที่เพลินๆนะครับใครตอนนี้ยังไม่ซื้อดูเพลินๆเพื่อสร้างแรงจูงใจไปก่อนนะครับอย่าไปซีเรียส อย่าไปคิดว่าผมรีวิวต้องซื้อที่ไม่ใช่นะครับ เพื่อความเพลิดเพลิน โหมะขามนี่หลายร้อยปีนะฮะ พุ่มใหญ่มาก ไปเดี๋ยวไปส่งกันตอนถนน อ่ะเนี่ยครับ เห็นไหมฮะถนนก็กว้าง เข้าไปนิดเดียวก็วัดชุมชนละ หมู่บ้านคนอยู่ข้างในเยอะ อ่ะเห็นไหม ตรงไปตรงนู้นนะอีก250กว่าเมตร อ่ะโอเคขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนมีแต่เงินมีแต่ทองนะครับ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับเอาที่ท่านมีความสุขนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขเยอะๆนะครับจากผมบอยเศรษฐีนาคราชสวัสดีครับไปแล้วครับ